ครับขอบคุณครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีสิ่งใดนะครับ ที่เรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแทนเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อน
ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้พี่น้อง จงเชื่อมั่นนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณจากใจจริง พวกเรา
ในการสนับสนุน
จะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ขอให้ยึดหลักว่าไม่มีสหภาพ เราจะไม่มีความสามัคคีกันอย่างนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้พี่น้อง จงรักษา หัวจิตหัวใจของ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอมอบดอกไม้ในสวนนี้เพื่อมวลประชา
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
จะอยู่แห่งไหน
ขอบคุณครับ
จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่ สวาย
ขอให้พี่น้องครับขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
ให้
แทนเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา
ที่ ทำให้เราก้าวมาสู่วันนี้
ดวงตะวันทอแสง มีถอยร่างอับ
ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับ
ปลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน
พี่น้องเดี๋ยวเราจะ ทำปิดการชุมนุมกันนะคะ ให้พี่น้องกลับไปอยู่ในเต็นท์นะมอบดอกไม้แล้วเดี๋ยวเราจะ
ขอมอบดอกไม
ทำพิธีการปิดชุมนุมของพวกเราที่เราได้ร่วมกันอยู่มากันยาวนาน
้ ในสว นให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ไม่ได้มองบน ก้าวต่ ไปตามชีวิตคุณสุดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้
ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าไม่มีพี่น้อง
เป็นกำลังใจ
เราจะไม่มีวันนี้ครับพี่น้อง
ให้ คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน
ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายเหนื่อยเพราะพี่น้องทุกๆคนนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องเราจะมาปิดพิธีปิดชุมนุมนะคะของพวกเราพี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับ
ครับ คาราบาวแดง ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ดอกไม้ทุกดอกของทุกอย่างผมขอมอบ ให้ความสำเร็จครั้งนี้ให้กับพี่น้องทุกๆคนจากพลังของพี่น้องวันนี้นะครับ เราจะก้าวสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับ ไม่ว่าวันต่อไปข้างหน้าจะเกิดอะไรก็ตามแต่นะครับ